สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมั่งครับมาทำกับข้าวนะครับนานๆจะมีครัวนะครับแต่ก็ไม่ใช่ครัวผมนะครับ ก็ ทำ กับข้าวเหลือเดนนะครับก็คือเหลือเดนจริงๆก็มีอะไรเหลือก็มาทำนะครับแล้วก็ ผมชอบใช้ข้าวผัดนะทำข้าวผัดเพราะว่า อันนี้เห็นมันเปื้อนๆที่ผมเพิ่งผัดอย่างอื่นไปนะครับ ไม่ต้องห่วง คั่วกลิ้งครับมีคั่วกลิ้งหมูเหลืออยู่ นะ เดี๋ยวไปทำข้าวผัดคั่วกลิ้งนะครับข้าวผัดคั่วกลิ้ง นะ ก็ นอกจาก คั่วกลิ้งแล้วมีอะไรเหลืออีก มีครับสตอครับ เหลืออยู่เดี๋ยวก็ใส่สตอหน่อยข้าวผัดคั่วกลิ้งสตอ รับรองกลิ่นสุดยอดมากครับ แล้วก็ มีกระเทียมครับหาได้แต่กระเทียมโทนก็หั่นมา ผมชอบใช้กระเทียมชิ้นหนา ได้ไข่เป็ดมาหนึ่งลูกครับ แล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่บวกกับข้าวขาว แล้วก็ที่ มีนี่ครับเกลือสิเทา ผมชอบใช้ข้าวผัด ข้าวผัดเกลือป่นนะ แล้วถ้าเป็น เกลืออย่างนี้ก็จะมีรสชาติดีครับอันนี้จากบ่อเกลือนะครับของฝากจากบ่อเกลือจังหวัดน่าน นะฮะ มาชิมกันครับผม ผมสับสนกับปุ่มมาก นะครับเอาคั่วกลิ้งลงไปผัดกับไข่นะครับ ผมสับสนกับปุ่มกล้องเล็กน้อย นะครับ คั่วกลิ้งลงไปผัดกับไข่ ข้าวอยู่ไหน ข้าวที่เหลืออยู่มีทั้ง ไรซ์เบอร์รี่และไม่ไรซ์เบอร์รี่นะครับ ผมจะชอบข้าวแบบ แห้งๆคั่วๆหน่อยนะ ผมเลยไม่ค่อยชอบกินข้าวผัดตามร้านอาจจะติดมาจากเวียดนามนะครับเพราะเวียดนามทางเหนือเนี่ยเขาจะกินแบบ ข้าวแห้งๆคั่วๆนะครับเป็นสไตล์ข้าวผัด แบบเวียดนามเหนือ น้ำมัน โอ้หอมมากเลย นะครับ ก็ ต่อครับ ใส่ลูกตอลงไป แล้วก็ เกลือสินเธาว์ครับ นี่ครับเกลือสินเธาว์ อืม อืมกลิ่นสตอขึ้นครับ นะครับไปสุดท้าย ใส่ คั่วกลิ้งเพิ่มหน่อยนะ อืม กับชักจะเยอะแต่ข้าว แต่ผมเป็นคนกินข้าวน้อยนะ ข้าวกินกับ หอมมาก ถ้าเป็นเตาฟืนจะดีครับโอ้โหจะหอมควัน ควันฟืนควันถ่าน โอเคครับ โรยพริกไทยเนี่ย อ่า อืม ก็ติดตาม Channel feelthai ใน YouTube อยู่นะครับ ก็กับผมมันพินนอกจากเรื่องอาหารแล้วก็ จริงอาหารผมไม่ค่อยได้ทำหรอกนานๆทำเพราะว่า ผมเที่ยวไม่กลับบ้านครับไม่มีครัว นะต้องอาศัยครัวคนอื่นเขา นานๆจะได้เจอครัวได้มีโอกาสทำสักทีนี่ครับ ข้าวผัดสตอ ชิมกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ร้อน อืม ข้าวคั่วอร่อยนะเอ้ย คั่วกลิ้งอ่ะ แต่ว่าพอผัดอย่างนี้ความเผ็ดมันลดลง ผมน่าจะหาพริกป่นมาใส่เพิ่มอีกหน่อยเพื่อเพิ่มความเผ็ดของ คั่วกลิ้ง เหมือนพริก พริกแห้งอ่ะ เรานึกภาพพริกแห้งนะเอามาทอดอะไรเงี้ย มัน จะ ลดดีกรีความเผ็ดลงหน่อย นี่ครับสตอสตอร่วง ชิมครับ ร่วงอีกอะอาถรรพ์จริงๆ ผมต้อง มีปัญหาอะไรในชีวิตแน่ๆโอ้แต่นี้น่ากินมากครับ อืม เข้ากันดีครับสตอนี้ อืม ข้าวผัดแบบผมนี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผม ชอบใช้เกลือป่นมากกว่า ใช้ ซอสนะฮะ หรือน้ำปลา แนะนำว่าลองทำดูนะ ข้าวผัดเกลือป่นนะ แล้วก็คั่วหน่อยนะ ผมชอบมากเลยสไตล์เนี้ย แล้วสไตล์คนนะ ลองทานดู ใช้ได้ครับข้าวผัดคั่วกลิ้งใช้อาหารเหลือมาทำประโยชน์ ขอให้มีไข่กับข้าว มีเกลือเอาถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลหน่อยก็ได้นะ มีเกลือเราก็พร้อมที่จะทำอาหารเหลือเดนให้เป็นของใหม่อร่อยครับ ร้อน แล้วพบกันใหม่ครับข้าวผัดเหลือเดน ข้าวผัดคั่วกลิ้ง ไรซ์เบอร์รี่สตอครับสตอ อร่อยครับ พูดจริงๆนะครับไม่ได้ พูดเล่นเลยครับดู ส่วนผสมเนี่ย อร่อยมาก